สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องของผมนะครับวุฒิรถกระบะมือสองของทางบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็มีรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะขออภัยด้วยเข้ามาใหม่คุณผู้ชม สีดำนะครับเดิมโรงงานอีกแล้วนะวันนี้ในราคาที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับกล้าพูดเลยว่าราคาถูกนะครับถือว่าถูกเลยนะรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Revo p i l a n e r นะครับ 2.4 มิตรปี 2020 คุณผู้ชมนะครับรุ่นนี้ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ 903,000นะครับวันนี้มือ2เนี่ยราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ยประมาณ 300,000 กว่าบาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกือบ 300,000 กลางๆเลยนะราคาที่หายไป วันนี้มือ2ผมจัดจำหน่ายครับราคาเพียงแค่ 589,000นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้และผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียงแค่เดือนละ 9,800 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะครับใครที่หากระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับเอาไว้ ใช้งานทั่วไปนะครับใส่บรรทุกของ นะครับหรือว่าครอบคลุมงานอื่นๆทั่วไปนะครับก็ลองดูคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับหากสนใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆสามารถแอดนะครับบ้านเขียวหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับหรือว่าจะโทรหาผมสายด่วนได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างแล้วก็ QR code ด้านล่างตรงนี้นะครับติดต่อหาผมโดยตรงไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านส่วนกลางไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์นะครับจัดให้แบบพิเศษอย่างแน่นอนนะครับกับดอกเบี้ยนะประจำเดือนนี้นะครับถูกมากนะครับ 2.29 เท่านั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวนี้คลิปนี้ผมพาดูรีวิวรอบคันชัดเจนเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถังนะครับตัว body นะครับว่าตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับหัวนงหัวน็อตเนี่ยมีการขันการไขหรือไม่อย่างไรนะครับและรวมถึงคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูให้ฟังเสียงนะครับช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวพยายามจะถ่ายให้เห็นแบบชัดเจนที่สุดนะก็สำหรับแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะครับหรือว่าอยากจะดูรถคันนี้ แบบละเอียดชัดเจน ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับป้ายสคบนะครับถ่ายให้เห็นแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ชัดเจนปี 2020 นะครับไมล์ 130,000กับราคา 589,000 ผ่อน 9,800 มีอะไรน่าสนใจเรามาไล่ดูกันนะครับอย่างแรกกันก่อนคุณผู้ชมนะครับในส่วนของตัวเรื่องของบอดี้ด้านหน้านะครับย้ำก่อนนะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างหรือทำความสะอาดนะครับมันก็จะมีพวกคราบฝนคราบเลนบ้างโดยทั่วไปนะพวกนี้คือล้างก็ออกแน่นอนนะครับเนี่ยเป็นคราบนะทั่วไปคราบน้ำนะครับก็โดยรวมสวยนะครับแล้วก็ กันชนหน้านะครับกับตัวแก้มก็แนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้ไฟหน้าได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นหลอดแบบ LED แล้วเรียบร้อย นะครับแสงสีขาวนะครับสวยมากๆคุณผู้ชมแล้วคัตออฟถือว่าคมและสวยจริงๆนะครับตัวมิดรองท็อปนะครับได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับเป็นแบบ LED แบบนี้ชัดเจน นะครับ ในส่วนของตัว ด้านหน้าคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้นะครับหรือว่าตัวช่องลมด้านหน้านะครับรายละเอียดสวยเลย นะครับริ้วรอยขีดข่วนนะครับรอยคราบแมลงนะครับรอยสะเก็ดหินต่างๆไม่มีให้เห็นเลยนะครับโดยรวมผมบอกได้เลยว่าสวยสมบูรณ์น่าใช้มากๆนะครับไฟฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับสวยงาม คมๆเลยหน้าเลนใสนะช้ำรอยต่างๆไม่มีให้เห็นแน่นอน นะครับแล้วก็คันนี้คุณผู้ชมเผื่อใครสนใจเนาะก่อนส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวผมฟรีนะขัดเคลือบสีเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปอีกด้วยนะครับรวมถึงสปาภายในนะครับแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องผมดูแลให้ทุกอย่างครบจบ นะครับดูแลเองนะครับไม่ต้องห่วงลูกค้าได้รถจากผมไปนะครับวุฒิเพชรยนต์ย้ำเลย ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับทำอะไรเพิ่มเติมเน้นเลยว่าใช้งานต่อได้เลยยาวๆนั่นเองนะครับมาดูกันต่อคุณผู้ชมครับในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนะครับให้ดูด้านข้างเต็มๆนิดนึงนะตัวรถเนี่ยใหญ่เลย นะครับใหญ่และยาวนะครับก็ถือว่าเป็น รถที่4ประตูที่นั่งสบายแน่นอนนะครับเบาะแถวหลังถือว่าโอเคแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะครับด้านกระบะ นะครับถือว่าโอเคเลยรถโดยรวมใหญ่นะครับน่าใช้นะครับขับเนี่ยเต็มถนนแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านล่างกันบ้างครับ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กคันนี้คุณผู้ชมมากับแม็กขอบ 18 นะครับขนาด 6 รูคุณผู้ชมฮะมากับยางสเปคสวยนะครับโลโก้สีขาวนะก็ทำให้รถเนี่ยดูหล่อดูมีมิติยิ่งขึ้นด้วยนะครับถือว่าดีนะครับถัดมาคุณผู้ชมผมให้ดูปียางหน่อย นะคันนี้ยางปี 2023 นะครับใช้งานได้เลยนะอีกประมาณสัก 2 ปีนะมีให้เห็นแน่นอนแล้วก็ ในส่วนของตัว ยางเนี่ยหากลูกค้าต้องการอยากจะให้เปลี่ยนก็วันที่ลูกค้ามาดูรถหรือว่าเซ็นไฟแนนซ์เรียบร้อยเนาะผลอนุมัติก็ถ้ามีความประสงค์อยากจะให้ดูอยากให้เปลี่ยนยางให้หน่อยก็เดี๋ยวผมดูแลให้ละกันนะครับกับผมนะสามารถพูดคุยกันได้นะครับถัดมาด้านล่างครับเพื่อนๆครับเรื่องของตัวช่วงล่างนะครับอันนี้เป็นโช้คนะครับเดิมของโรงงานเขาเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีแตกแน่นอนทุกอย่างสเปคเดิมๆสวยๆนะครับเราตรวจเราเช็คขึ้นห้อยดูทุกอย่างให้หมดรับประกันโครงสร้างแน่นอน นะครับหากซื้อไปตรวจเจอด้วยนะว่ามีการชนหนักมานะครับจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์สวมเล่มทะเบียนนะครับทางเราซื้อคืนทันทีนะครับ 100% เลยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับมาดูในส่วนของตัวกระจกข้างกัน กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับสีเดียวกับตัวมือจับประตูเลยแล้วก็กระจก part เดิมครับโตโยต้านะครับครบๆแบบนี้ นะครับเปิดมาดูด้านในกันต่อนะครับด้านในแผงประตูนะครับ เป็นสีดำสวยงามนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเปิดให้ดูเลย นะครับ นี่ เม็ดอาร์คชัดเจนครับต้องเป็นรอยกลมๆคมลึกลงไปแบบนี้นะครับเป็นรอยคีบนะรอยเชื่อมนะครับของทางโรงงานเห็นไหมคุณผู้ชมต้องชัดเจนแบบนี้ นี่ครับผมถ่ายให้ดูค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่สำหรับพี่ๆที่แบบว่า เพื่อนๆนะครับหรือว่าลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยเนาะ หาเวลามาดูรถไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าชอบแหละคันนี้อยากดูให้ละเอียดก็คลิปนี้ตอบโจทย์นะครับผมจะพยายามถ่ายให้ค่อนข้างละเอียดถี่ยิบเลยนะครับเพื่อ ผลประโยชน์ของลูกค้าเองนะครับใครดูจบนะไม่ได้กรอนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของลูกค้านะได้ดูคลิปรถที่แบบละเอียดชัดเจนครบถ้วนแน่นอนนะครับมาดูด้านหลังกัน ตัวเบาะสวยเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับตัวเบาะตึงสวยไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาด แล้วก็มีที่เท้าแขนนะครับพร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2ใบครบถ้วนครับ ดูเม็ดอาร์คกัน นี่ครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงาน นะครับด้านบนครบๆแบบนี้ชัดเจนครับ คลิปนี้ผมเปิดให้ดูทั้ง4บานประตูเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องแล้วก็นั่งเล่นออปชันให้ดูด้วยคันนี้เจ้าของเก่านะครับติดตั้งในส่วนของตัวจอ Android ขนาด 7 นิ้วเข้ามาให้แล้วด้วยเพิ่มเติมนะครับถัดมาดูล้อหลังครับ ริ้วรอยเบียดรอยขูดไม่มีนะสภาพโดยรวมถือว่าสวยมาก นะครับแล้วก็ด้านท้ายครับ อันนี้สำคัญครับท้ายเดิมๆนะครับบันไดหลังมีให้ชัดเจนนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED ครบๆกล้องมองหลังมีให้แล้วก็โลโก้ต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยทะเบียน 5763 นะครับจำให้ดีนะคุณผู้ชมสนใจ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยโดยตรง นะครับ สภาพแม็กไลเนอร์อ่ะมาดูริ้วรอยการบรรทุกหนักกันคันนี้ผมตีให้เลยนะครับริ้วรอยหรือว่าการบรรทุกหนัก นะครับเต็มร้อยเนี่ยผมให้สัก 98% เลยคุณผู้ชมนะครับริ้วรอยการบรรทุกสิ่งของหนักๆนะรอยขีดข่วนฝังลึกลงไปในชิ้นส่วนพลาสติกด้านหลังเนี่ย แทบจะไม่มีให้เห็นเลยคุณผู้ชมดูฮะดูตามคลิปได้เลยนะถ่ายสดๆไม่ตัดไม่ต่อไม่แต่งนะครับใสๆสวยๆแบบนี้เลยแล้วดูครับด้านข้าง นะครับเม็ดอาร์คครบสมบูรณ์ครับซ้ายขวา นี่นะตัวถังต้องสวยแบบนี้ครับ ถึงกล้าพูดว่าการันตีโครงสร้างครับ นะซื้อกับเรานะวุฒิเพชรยนต์นะครับเปิดมา 26 ปีตรงนี้ไม่มีเสี่ยงดวงแน่นอนนะคุณผู้ชมได้รถสวยแน่นอนนะครับกับราคา 589,000 นะครับมีการรับประกันมี warranty ให้ครบถ้วนแบบนี้ นะครับล้อหลังฝั่งนี้สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เปิดประตูมา ดูเม็ดอาร์คกันต่อนะครับ ด้านข้างครับ ชัดเจน นี่นะครับ รูกลมคมชัดลึกนะครับด้านโครงด้านข้างซ้ายขวาครบถ้วนครับ มาดูกันต่อคุณผู้ชมครับกับด้าน ประตูด้านหน้า อันนี้ตัวมิดเดี๋ยวชี้แจงก่อนตัวมิดยังไม่มีแอร์หลังนะคุณผู้ชม นะครับถ้าหากใครซีเรียสก็แนะนำเอาเป็นตัวท็อปสุดไปเลยก็ได้ตัว high นะครับเดี๋ยวรถเนี่ยผมขัดเคลือบสีสปาแล้วก็เคลียร์เรื่องของความสะอาดด้านในให้ดูเพิ่มให้เพิ่มเติมด้วยนะครับตัวสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีการแปะทำสีนะครับพ่นแลบต่างๆนะครับไม่มีเลยเดิมๆครับปีกเบาะโดยรวมสวยสมบูรณ์นะครับ ปีกเบาะโดยรวมสภาพดีครับ ใช้งานได้เลยยาวๆนะครับถัดมานะครับในส่วนของตัวด้านข้างครับปุ่มควบคุมนะครับก็กระจกออโต้กระจกออโต้ไฟฟ้าฝั่งคนขับ1บานที่เหลือก็เป็นไฟฟ้าแบบปกตินะครับแล้วก็สามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะครับตกแต่ง ภายในเป็นสีดำเป็น no black นะครับอาจจะมีฝุ่นบ้างนะยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วง นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาจะสตาร์ทเครื่องเนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ก่อน นะนี่นะครับต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะสตาร์ทเครื่องติด นี่ เชือกเดียวติดครับ นะ เลขไมล์การใช้งานเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับเลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 137,626 กิโลเมตรนะครับมากับตัวพวงมาลัยนะครับที่เป็นแบบ multifunction นะครับรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงใช้งานได้ปกติครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้เลยทั้งหมดครบองค์ประกอบนะครับสวยงามน่าใช้นะครับน่าขับขี่มากเอาแบบนี้ดีกว่านะแล้วก็เรื่องของจอกลางนะครับ ก็เจ้าของเก่าติดตั้งมานะครับในส่วนของตัวจอ Android แล้วเรียบร้อยแบบนี้ นะครับครบชุดเลยนะครับดูบลูทูธก็ได้ดูแผนที่นำทางก็ได้แค่เรา แชร์เน็ตนะครับจากมือถือเข้าไปนั่นเองนะครับแค่นั้น ครบแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของตัวระบบแอร์นะครับเป็นแบบ manual นะใช้งานง่ายครับตอบโจทย์ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับมากับตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง นะครับ ใส่เกียร์ถอยได้นะครับกล้องถอยติดให้อัตโนมัติแบบนี้ ครบ นะครับใช้งานปกติครบถ้วนนะครับแล้วก็โหมดต่างๆโหมดประหยัดนะครับหรือว่าโหมดสปอร์ตนะครับโหมดแบบ ขับขี่แบบมั่นใจนะครับจะเร่งแซงนู่นนี่นั่นใช้งานได้หมดปกตินั่นเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีกล่องเหลี่ยมๆเพิ่มมาลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับมาเป็นตัวกล่อง GPS นั่นเอง นะครับเป็นกล่อง GPS ที่มาเสียบเข้าจอดูตรงนี้นั่นเองนะครับปกติ ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บได้นะครับเก็บเข้ามุมเสา A ได้ นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่วาง แว่นตานะครับครบองค์ประกอบโดยรวมสวยครับเพื่อนๆนะภายในไม่ช้ำครับถ่ายให้เห็นชัดเจนกันไปเลย นะครับประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกัน ตอนนี้ผมไม่ได้ดับเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ปกติ สักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาไล่ที่โครงสร้างกันก่อนนะครับสำคัญมากว่ารถโดนมาไหมนะครับฝากระโปรงหน้าเนี่ยเราเดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีการขันไม่มีการไขนะครับปั๊มเดิมแท้โตโยต้า นะครับรูระบายต่างๆนะครับกลมสวยหมดชัดเจนครับ เดิมโรงงานครับ เนี่ยดูตามนิ้วผมไปได้เลย นะใครที่ดูรถเป็นนะครับ มองตามนิ้วผมได้เลย นะแล้วดูครับด้านข้างครับ น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะ ถัดมาคุณผู้ชมครับเรื่องของตัวโครงสร้างด้านหน้าครับ ตัวปีกครับปีกเดิมครับ รอยเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมสมบูรณ์ นะครับคานหน้าครบปั๊ม L ครบ ฝั่งซ้ายมือครับปั๊ม R ครบครับ เดิมครับน็อตเนิร์ดทุกอย่าง นะครับ เนี่ย ครบๆเลย นะประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ลิตร หรือว่า 2,400 ซีซีดีเซล 150 แรงม้านะครับ ก็จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ก็ถือว่า เพียงพอนะครับต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องผมดูแลให้ นะครับ แล้วก็นี่ฮะแผ่นเพจนะครับ มีให้เห็นชัดเจน นะครับ ซื้อกับเราไปสบายใจได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 13 สถาบันการเงินเลยคุณผู้ชมนะครับ เหมาะนะครับไฟแนนซ์นี่มีให้ทุกอาชีพของลูกค้าเลยนะครับเผื่อสนใจนะครับกับตัว Toyota Revo 2.4 ตัวมิดปี 2020 คันนี้กับราคา 589,000 รีบติดต่อสอบถามครับผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ วันนี้วุฒิขออนุญาตขอตัวนะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับรถสวยๆคันนี้ย้ำนะว่าเรทผ่อนประมาณสัก 9,800 นะครับเรทนี้คือฟรีดาวน์นะครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามา วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ